ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องนะคะ มื้อนี้ก็จะพามาตามแนวทางของคุณตาสอคือเก่านะคะ เพราะว่าเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ กับบ่เข้าก็อย่าว่ากันนะคะเฮาก็บ่รู้ว่าเลขจะออกตัวใดนะคะ เพราะฉะนั้นกะทางช่องก็มีหน้าที่ตามก็ต้องตามเพิ่นคือเก่านะคะ ถ้าคาเทียบ่ตามกะคาเทียมันเข้าเนาะคะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องตามเพิ่นคือเก่างวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายนนะคะ เพิ่นจะได้ตัวใดเพิ่นจะฝันดีไปนะคะเฮาก็มาไปตามกันเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะพศสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับทุกคนทุกคน
<laughs> ปรับกล้องกันนะ มือใหม่ ใดกับ่บ่หันได้ชินหันชาหันได้เฮ็ดเก่งดอก การเว้าการจากะผิดพลาด
อืม
ก็ขอโทษขออภัยนะคะทาง เอฟ ซี ก็ดีนะคะ คุณตาเป็นยังไงค่ะงวดวังหันเสียดายเนาะค่ะเนาะ
เสียดายอยู่
ก็บ่เข้า
อืม
เนาะค่ะ โค้งสุดท้ายคุณตาไว้ว่าได้สามแปดแม่นบ่ค่ะ
แม่นในสามแปดพวกไทย
อืม โค้งสุดท้ายหันบ่หันบ่ได้มาค่ะ
สามแปดสองห้า
ก็บ่ได้มานะคะ สองหามันก็มีแต่สุยๆเนาะค่ะเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ขึ้นย่างละแต้มลดย่างละแต้มเนาะค่ะ งวดวังหันของคุณตา โค้งสุดท้ายมันก็จ่อมือได้บ่ได้มาค่ะ จ่อมือจ่อวันละยากนี่ยากนั่น งวดนี้นี่เป็นคุณตาฝันได้ตัวหรือว่าฝันจังไดคะงวดนี้
ฝัน ฝันว่าโทรศัพท์มันตกตกแล้วก็แตกโทรศัพท์เจ้าของเนี่ย
อืมค่ะ
อืม
อืมโทรศัพท์ตกแตก
อ่าตกแตก
มันเคยออกแม่นบ่ค่ะคันฝันเกี่ยวจั่งซี้แม่นบ่ค่ะ
ก็ บ่เคยฝันเจอเสียงเรื่องโทรศัพท์นี่
อืมค่ะ
เลยว่า จำเลขท้ายโทรศัพท์เจ้าของได้สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์เลขท้ายแม่นบ่ค่ะ
อ่าที่จริงมัน สองศูนย์ห้าแล้วแต่ว่าเขียนผิดไปแล้วเลยก็เลยเอา
อืม
เลขเบอร์โทรศัพท์เนี่ย สองห้าศูนย์
สองห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะ
อ่า
อืม
แล้ว
ก็เลขงามอยู่ค่ะ หรือว่ามันจะมีศูนย์อีกเนาะงวดนี้เนาะ
อ่า คิดว่าที่นี่
อ่า เลขเอ่อจำเอาแต่เลขท้ายแม่นบ่ค่ะ
แม่นอาจารย์มาก็เลขใช่
มันเคยออกเลขท้ายแม่นบ่ค่ะอืม
แม่นแม่นแม่น
เลขโทรศัพท์สองห้าศูนย์ก็จะเป็นห้าศูนย์เนาะค่ะ แยกออกมาก็เป็น ให้แยกบ่พอบ่แยก
เลขเลขตัวนี้เลยเนาะ
แยกแต่ศูนย์หารบ่ ให้ เอฟ ซี ไปแยกเอาเนาะซุ่มนั่นเนาะค่ะเนาะปัดสื่อเอาเนาะค่ะ
อ่า
เอาแต่ศูนย์หาไว้เอา
มานี่ก็ฝันว่าลูกสาวนี่เอาเนื้อหมูเนื้องัว
ค่ะ
ใส่ถังแดงไว้นี่เต็มจนปิดถังบ่ลง
ปาดโธ่
อืม
ฝันดีที่พอนี่
แม่น
แสดงว่า หรือว่าพอพอได้เลขเอ่อโทรศัพท์มาแล้วนี่แม่นบ่จังมาฝันหรือว่าฝันในคืนเดียวกัน
ฝันก่อน ฝันได้อันนี้ก่อนฝันได้เนื้อก่อน
ได้เนื้อก่อนอ๋อ
อืม เต็มล้นถังจนปิดฝาบ่ได้ต้องเปิดเอาไว้หาเรียกเอาเดี๋ยวไหนเดี๋ยวมาเฮ็ดกิน
ค่ะค่ะ
ก็เลยไปเบิ่งถังถังก็เลยหนึ่งห้าศูนย์ถัง
เลขถังน่ะ
แม่น
ที่ใส่เนื้อน่ะ
มันเป็นเพราะว่าถังร้อยห้าสิบลิตรนะ
อืม มันก็เป็นเลขท้ายตัวเดียวกันกับอ่า
อืม
กับเลขโทรศัพท์เด้ค่ะนี่
แม่นแม่น
ฝันดีที่พอนี่
อืมคิดว่า
ถังใส่เนื้อเต็มเลยนี่
อืมเต็มจนปิดฝาบ่ลง
โอ้ มันก็เป็นท้ายเดียวท้ายหาศูนย์คือกันกับเลขโทรศัพท์
อืม
มันก็เป็นตัวเดียวกัน เลข
อืม
ถังถังหน่วยนี่แม่นบ่พอ
หน่วยนี้ละหน่วยนี้
อืมนี่ค่ะ เบิ่งเด้อค่ะ
อืม
ให้เบิ่งถัง นี่ถังหน่วยนี่นะคะ เลขเบอร์อยู่ทางหน้าติพอ
แม่นแม่นไปทั้งห้อง
ใส่เต็มเลย นี่บ่
ใส่เต็มเลยปิดฝาบ่ล้ง
โอ มันก็เป็นการฝันดี แล้วบัดนี้เลขบ้านพอดิที่นี่บัดนี้
เรียกว่าก็หนึ่งศูนย์ห้า
เอา
มันก็เกี่ยวของกับวนอยู่กันอยู่นี่ล่ะ
เอามันก็วนเดียว มันก็เป็นเลขตัวเดียวกันแล้วพอนี่แหมหนึ่งศูนย์ห้ามันก็ตัวเดียวกันเลยเหรอค่ะพี่น้องเอ้ย
เออ ตัวเดียวกันเออก็เลย
เลขบ้านเลขที่เพิ่นก็ตัวเดียวกันเด้อ มาเด้อบ้านนี้ บ้านเลขที่พอก็เลยพอก็หนึ่งศูนย์ห้าวะติ
แม่น
มันเป็นตัวกลับของถังเนื้อ
อืม
ถังเนื้อหนึ่งห้าศูนย์แม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่นแม่น
โอ้ย มันเป็นตัวเดียวกันบ่ได้แยกแยะหยังยากพี่น้อง
นี่
แยกแยะบ่หลายตัวดอกมันแยกแยะก็เลยก็มีหนึ่งหาสองหาแค่นั้นนะคะ
อืม
เออ มันเป็นตัวเดียวกันให้มาเด้อนี่งวดนี่ว่า
มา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 
เออ คือฝันประจวบเหมาะกันคักแท้
อ่า
โทรศัพท์กระตุกกะศูนย์หาทั้งอ่าท้ายเนาะค่ะเนาะถังใส่เนื้อกะหนึ่งหาศูนย์เลขบ้านพ่อกับหนึ่งศูนย์ห้าแม่นบ่ค่ะ
แม่นแม่น
อืมตัวเดียวกันเอาเลยพี่น้องเอางวดนี้ก็เลย
บัดนี้ฝันไปซื้อยาซองเนี่ย
อืม
บุหรี่ยาซองเก้าศูนย์
เก้าศูนย์อืม
เออ
ซุมนั้นบ่แยก เพราะว่าให้เพิ่นแยกเอา
อ่าบ่แยก อันนี้ลดแต้มมันกับแปดศูนย์นั่น
อ๋อให้ลดลงไว้
เออเปิดศูนย์อ้าว
แปดศูนย์
เท่านี้ละ
จ้ะมันก็มีเพิ่มมาแค่เก้าศูนย์แปดศูนย์นะคะ พอไปซื้อยาเนาะนี่เนาะ
อ่าซื้อบุหรี่
พอไปซื้อบุหรี่
อืม
บุหรี่ อ่า ตัวนี้ก็มันประกอบกันแล้วโทรศัพท์กับถังใส่เนื้อ
อ่า
บ้านเลขที่มันตัวเดียวกัน
อืม
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเอาค่ะพี่น้องบัดนี้ ก็เลขเพิ่นก็เลยมันประกอบกันเข้า เข้ากัน อยู่ดอกมีมีมีบ่เข้าก็คือเก้าศูนย์แปดศูนย์ ก็เอาเพียไว้นะคะเพราะว่ามันฝัน เห็นคือกันเนาะพอเนาะ
ฝันเห็นด้วยกัน
อืม เพราะฉะนั้นเขาก็ มักตัวใดก็จังจัดเนาะค่ะ มักกะจัดขัดกะพานนี่คือแนวทางของพศนะคะ ก็จะสรุปนะคะบัดนี้ก็เลยพศกับฝันซ้ำนี่ก็ ลองพิจารณาเบิ่งเอานะคะนี่แหละค่ะสรุปเลขของพอนะคะ ของพ่อสอนะคะ เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ พอก็ไปซื้อบุหรี่กับเก้าศูนย์เพิ่นก็ลดแต้มหนึ่งแปดศูนย์ไว้ว่าซั่น ถังเนื้อเพิ่นว่าลูกเอาเนื้อมาใส่ถัง เต็ม เลขถังเพิ่นก็หนึ่งห้าศูนย์ เลขบ้านพอเพิ่นก็หนึ่งศูนย์ห้าเป็นตัวเดียวกัน โทรศัพท์เพิ่นฝันว่าโทรศัพท์ตกลงแตก ก็สองห้าศูนย์พี่น้อง ก็เลยแยกแยะให้ตาศูนย์ห้านะนะคะพอให้แยกให้ตาศูนย์ห้าค่ะ ก็เป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะงวดประจำวันที่หนึ่งเอ้ยแหนงสี่แล้ว งวดประจำวันที่สิบหกมิถุนายนหกเจ็ดนะคะขอโทษขออภัยค่ะ ชอบสิเว้าแต่วันที่หนึ่ง <laughs> มันลืมขอโทษขออภัย เอฟ ซี นะคะแล้วก็ขอขอบคุณพศนะคะในคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้โชคให้หมานนำกันกับพศค่ะ
ครับถูกมาทุกคนทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะ ให้โชคให้หมานนะคะ คลิปนี้ก็ขอคนละไลค์คนละแชร์คือเก่าล่ะค่ะขอกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ คลิปนี้ก็ขอเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่ง รัฐบาลคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง สนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะ